องค์การบริหารส่วนตำบลหน้าเขา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 199 หมู่ที่ 2 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ กรมการปกครองได้มีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นสภา ได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2359 ปกครองทั้งหมด 8 หมู่บ้าน โดยมีนายวรรณะ บุญประกอบ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าเขา และนางกัณฐา สุขทอง ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าเขา ในส่วนของการให้บริการมีดังนี้ สำนักปลัดร่วมด้วยหน่วยตรวจสอบภายใน โดยมีนางสาวนันพัฒน์ ขวัญศรีสุข เป็นหัวหน้าสำนักปลัดให้บริการดังนี้ 1. การขอรับความช่วยเหลือจากประชาชน 2. การขออนุญาตจดทะเบียนพาณิชย์ 3. การขออนุญาตจัดตั้งที่จำหน่ายอาหาร 4. การขออนุญาตประกอบกิจการอาหาร 5. การขอความอนุเคราะห์น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค 6. การรับเรื่องร้องเรียนการทุจริต 7. การขอรับบริการขยะ 8. การขอใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ 9. เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการ กองคลัง โดยมีนางสาวสิริน หลานไทย เป็นหัวหน้ากองคลังให้บริการดังนี้ 1. การบริการจัดเก็บรายได้ 2. ภาษีโรงเรือน 3. ภาษีที่ดิน 4. การบริการเก็บค่าบริการขยะ กองการศึกษา โดยมีนางสาวอัชราอินซะ ผู้อำนวยการให้บริการดังนี้ 1. ให้บริการเกี่ยวกับการบริหารและพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก 2. ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านศาสนา 3. วางแผนพัฒนาเทคโนโลยีในการศึกษา 4. การจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาเยาวชน 5. ประสานงานและสนับสนุนโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษา กองช่าง โดยมีนายชโอดสังรอด เป็นผู้อำนวยการกองช่างให้บริการดังนี้ 1. การขอตัดต้นไม้ 2. การขอซ่อมไฟฟ้า 3. การขออนุญาตปลูกสิ่งก่อสร้าง 4. การรับรองที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง